สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ เล่าผีสยองขวัญวันนี้ เราหยิบยกเอาเรื่องราวสยองขวัญที่เกี่ยวกับเรื่องพักครู ที่เจ้าของเรื่องเขาเป็นครูนะคะ แล้วก็ได้ไปพักบ้านพักครูแห่งนี้ ทำให้เขาได้พบเจอเรื่องราวอันสยองขวัญ และทำให้เขาต้องจดจำเรื่องนี้ไปอีกนานเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวสยองขวัญเรื่องนี้กัน รบกวนเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่งกันเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ หากท่านผู้ฟังกดกระดิ่ง กดติดตามกันเอาไว้แล้ว เราไปรับฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันนะคะ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณมีนานะคะ คุณมีนาเล่าให้เราฟังว่า เรื่องราวเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อน ตอนนั้นคุณมีนามีอาชีพเป็นครู แล้วก็ได้ไปประจำอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งโรงเรียนที่คุณมีนาไปประจำอยู่นั้น อยู่ในอำเภอหนึ่ง ซึ่งไกลจากตัวอำเภอที่คุณมีนาอยู่เอามากเลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นคุณมีนาก็ตั้งใจเอาไว้ว่า ถ้าวันนั้นที่จะต้องไปประจำแล้วก็ไปสอนอยู่ที่นั่น ก็ตั้งใจว่าจะไปหาบ้านพักหรือห้องเช่าที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนให้มากที่สุด โดยก่อนที่จะถึงวันย้ายคุณมีนาก็ขับรถจากบ้านนะคะ ไปที่โรงเรียน เพื่อที่จะไปดูห้องพักหรือบ้านพักที่อยู่ในละแวกโรงเรียนเพื่อที่จะเช่านะคะ พอคุณมีนามาถึงที่โรงเรียนเพื่อที่จะดูที่พัก เมื่อคุณมีนามาถึงโรงเรียนแล้วก็ได้เจอกับคุณครูผู้หญิงท่านหนึ่ง คุณมีนาก็ได้แนะนำตัวเองไปว่า ตัวเองเนี่ยเป็นครูคนใหม่จะมาประจำอยู่ที่นี่ ตอนนี้ต้องการหาห้องพักที่ใกล้กับโรงเรียนมากที่สุด คุณครูผู้หญิงท่านนั้นก็บอกกับคุณครูมีนาว่า ที่นี่มีห้องเช่าอยู่ห่างจากโรงเรียนไปสองกิโล ซึ่งเป็นห้องเช่าที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนมากที่สุดแล้วในตอนนี้ ซึ่งก็เป็นที่พักที่เดียวกับครูผู้หญิงท่านนั้น ก็ได้พักอาศัยอยู่เหมือนกัน อ้อลืมบอกไปนะคะ คุณครูผู้หญิงท่านนั้นชื่อคุณครูเปิ้ล ครูเปิ้ลได้บอกกับคุณมีนาว่า ห้องพักแห่งนั้นจะว่างอีกทีก็ตอนสิ้นเดือน ซึ่งในตอนนั้นนะคะ ก็เหลือเวลาอีกตั้งสองอาทิตย์ ครูเปิ้ลได้บอกกับคุณมีนาว่า ข้างหลังโรงเรียนมีบ้านพักครูที่ว่างอยู่ อีกเวลาตั้งสองอาทิตย์ไปพักที่นั่นก่อน พอถึงเวลาค่อยย้ายของออกไปห้องเช่าก็ได้ หลังจากนั้นคุณมีนาก็ไปจองห้องเช่า แล้วก็กลับมาที่โรงเรียน โดยมีคุณครูเปิ้ลไปด้วย พอกลับมาถึงโรงเรียนก็เข้าไปที่บ้านพักครูนะคะ พอไปถึงบ้านพักครู ขณะที่คุณครูมีนากำลังเดินดูบริเวณรอบๆบ้านอยู่นั้น ก็มีคุณครูอีก สองสาม ท่านเดินมาที่บ้านพักแห่งนั้น แล้วก็พูดกับคุณมีนาว่า อยู่ได้ไหม สภาพบ้านแบบนี้ มันเก่ามากแล้ว ตอนนั้นคุณมีนาก็สังเกตได้ว่า ครูที่ถามนั้นสีหน้าเขาเหมือนไม่อยากให้คุณครูมีนาอยู่ที่นี่เลย ตอนนั้นคุณมีนาก็เลยถามไปว่า ที่นี่มีอะไรหรือเปล่าคะ คุณครูท่านหนึ่งก็พูดออกมาว่า เคยมีคุณครูท่านหนึ่งที่พักอยู่ที่นี่ ได้เสียชีวิตไป แต่เสียชีวิตไปได้หนึ่งปีแล้ว หลังจากนั้นมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า ตอนเนี้ยครูมีบ้านพักที่อยู่ใกล้กับที่โรงเรียน ไปพักบ้านครูก่อนก็ได้ แต่ด้วยที่คุณมีนาเป็นคนที่ขี้เกรงใจมากเลยนะคะ ก็เลยปฏิเสธคุณครูผู้หญิงท่านนั้นไป ลักษณะของบ้านพักครูแห่งนี้จะเป็นบ้านไม้ยกสูง มีใต้ถุน สภาพโดยรวมก็ค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควร แต่คุณมีนาสังเกตรอบๆบ้านแล้ว รอบๆบ้านนั้นค่อนข้างที่จะสะอาดเอามากๆเลย บริเวณรอบบ้านนั้นดูสะอาดเหมือนไม่ใช่บ้านร้างเลยนะคะ ครูเปิ้ลก็พูดขึ้นมาว่า บริเวณรอบบ้านจะมีภารโรงมาทำความสะอาดให้นะคะ หลังจากที่ดูบ้านเรียบร้อยแล้ว คุณมีนาก็บอกกับคุณครูทั้งหลายว่า เดี๋ยวจะย้ายเข้าวันไหน จะมาเมื่อไหร่ แล้วหลังจากนั้นคุณมีนาก็เดินทางกลับไปบ้านของตัวเองนะคะ พอถึงวันย้ายเข้า คุณมีนาก็นำข้าวของหรือสิ่งของที่จำเป็นเท่านั้น มาเอาไว้ที่บ้านพักครูก่อน ในการนอนบ้านพักครูในคืนแรกนั้นนะคะ คุณมีนาบอกว่าเธอกลัวผีเอามากๆเหมือนกัน แต่ตอนนั้นตัวของเธอก็พยายามไม่คิดอะไรนะคะ ไม่คิดถึงสิ่งที่คุณครูท่านเล่าเอาไว้ แล้วคืนนั้นคุณมีนาก็ข่มตาตัวเองหลับ หลับไปจนถึงเวลาตีห้า คุณมีนาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครสักคนกำลังกวาดอยู่บริเวณรอบๆบ้าน คุณมีนาก็ชะโงกหน้าออกจากหน้าต่างไปดูนะคะ คุณมีนาเห็นเป็นลักษณะเป็นคนใส่ชุดภารโรง ถือไม้กวาดกำลังกวาดพื้นอยู่ หลังจากนั้นพอถึงเวลาเข้าสอน คุณมีนาก็เดินไปที่โรงเรียน แล้วก็ไปหาคุณครูเปิ้ลว่า คุณครูเปิ้ลพอเห็นหน้าคุณครูมีนา คุณมีนายังไม่ได้ทันได้เอ่ยถามเลย ครูเปิ้ลก็ถามกับคุณมีนาว่า เมื่อคืนเจออะไรไหม นอนได้ใช่ไหม โอเคไหม คุณครูเปิ้ลถามด้วยความเป็นห่วงเอามากๆเลยนะคะในตอนนั้น คุณมีนาก็บอกกับคุณครูเปิ้ลไปว่า นอนได้ค่ะ ไม่เจออะไรเลย นอนได้และหลับสบายมาก หลังจากนั้นคุณมีนาก็ไปสอนตามปกติเลยนะคะ คืนวันต่อมาเป็นเวลาเดิมเลยค่ะ ตอนตีห้า คุณมีนาได้ยินเสียงไม้กวาด กวาดพื้นอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ คุณมีนาก็คิดว่าน่าจะเป็นลุงภารโรงคนเมื่อวานแหละ มากวาดพื้นแน่ๆ ตอนนั้นคุณมีนาก็เดินลงไปด้านล่างของบ้านนะคะ ก็เห็นเป็นผู้ชายแก่ๆ ผมนี่สีขาวเชียว กำลังกวาดพื้นอยู่ คุณมีนาก็ถามเขาไปนะคะว่า คุณลุงเป็นภารโรงเหรอคะ คุณลุงไม่ตอบอะไรเลยนะคะ ไม่ส่งเสียงใดๆทั้งสิ้น ได้แต่พยักหน้า ไม่ว่าคุณมีนาจะถามอะไรก็แล้วแต่ คุณลุงคนนั้นก็จะพยักหน้ากับส่ายหัวเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นนะคะ ในทุกๆเช้าเป็นเวลาเดิมคือตีห้า คุณมีนาจะได้ยินเสียงคนกวาดพื้น ก็เป็นลุงภารโรงนี่แหละค่ะ ตอนนั้นคุณมีนาก็คิดว่าบ้านก็อยู่ใกล้โรงเรียน เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว จนมาถึงในวันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันพระ คุณมีนาก็ตื่นมาแต่เช้าเพื่อที่จะไปใส่บาตรที่ตลาด และหลังจากนั้นคุณมีนาก็แวะซื้ออาหารผลไม้นม แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าจะนำของที่ซื้อมานั้นเอาไปให้กับลุงภารโรงที่โรงเรียนที่มาคอยกวาดพื้นบ้านให้นะคะ จนมาถึงเวลาที่จะต้องเข้าสอนแล้วนะคะ คุณมีนาก็ไม่ลืมที่จะหยิบของที่ตัวเองซื้อมาเพื่อที่จะมาฝากให้กับลุงภารโรง ในวันนั้นนะคะ ช่วงเวลาสายๆ คุณมีนาก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองซื้อของมาฝากคุณลุง แล้วคุณมีนาก็เดินไปหาคุณครูเปิ้ล ไปถามกับคุณครูเปิ้ลว่า ห้องภารโรงอยู่ตรงไหน คุณมีนาจะเอาของมาฝากให้กับลุงภารโรง ตอนนั้นครูเปิ้ลก็ทำหน้างงๆนะคะ แล้วคุณมีนาก็พูดต่อว่า ก็ลุงภารโรงที่มากวาดทำความสะอาดตอนตีห้าไงพี่ แล้วหลังจากนั้นคุณมีนาก็เล่าลักษณะให้กับคุณครูเปิ้ลฟัง คุณลุงคนนั้นเป็นคุณลุงผมยาว หลังค่อมนะคะ ครูเปิ้ลได้ยินแบบนั้น ครูเปิ้ลก็ทำหน้าแบบอึ้งไปเลย แล้วตอนนั้นหน้าของคุณครูเปิ้ลจากที่อึ้งก็กลายเป็นหน้าซีดทันที ตอนนี้ภารโรงของเราที่ทำการอยู่ ไม่แก่แล้วก็ไม่ผมขาวนะ เป็นวัยกลางคน หลังจากนั้นคุณครูเปิ้ลก็ไปเปิดหนังสือเล่มหนึ่ง หน้าปกหนังสือเขียนว่าเจ้าหน้าที่โรงเรียน เปิดไปได้ สามสี่ หน้า คุณครูเปิ้ลก็ชี้ไปที่รูปรูปหนึ่งนะคะ แล้วก็ถามกับคุณครูมีนาว่า ใช่คนนี้ไหม คุณครูมีนาก็พยักหน้า จากนั้นครูเปิ้ลก็จูงมือครูมีนา ในขณะที่คุณครูเปิ้ลจูงมือครูมีนาไปบ้านพักครู คุณมีนาก็พูดว่า ภารโรงที่คุณมีนาเห็นนั้นเป็นลักษณะผมขาวไม่ใช่วัยกลางคนเลยนะคะ ครูเปิ้ลพาคุณมีนามาต้นไม้นะคะที่อยู่ข้างบ้านพักครู ตรงต้นไม้นั้นมีน้ำแดง พวงมาลัย ครูเปิ้ลก็พูดต่อว่า ลุงแกที่คุณครูมีนาพูดถึงเป็นลุงภารโรงของที่นี่จริง แต่เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ลุงคนนั้นแกเครียด แต่ไม่รู้เครียดเรื่องอะไร แกมาผูกคอตายอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้ จากนั้นคุณครูเปิ้ลก็เอารูปงานศพของคุณลุงคนนั้นให้กับคุณมีนาดู พอรู้แบบนั้นคุณมีนาถึงกับอึ้งเลยนะคะ พูดอะไรไม่ออกเลย และที่คุณมีนาทั้งอึ้งทั้งงงนั้น เพราะสิ่งที่คุณครูมีนาเห็นในทุกๆเช้า ลักษณะคือคนเลยนะคะ ไม่ใช่ผี ไม่ได้ขาขาดแขนขาดหรือมาหลอกมาหลอนตัวบวมอะไรแบบนี้ แล้วคุณมีนาจะไม่เชื่อก็ไม่ได้ เพราะเห็นหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายในวันงานศพด้วย พอได้รู้ความจริงคุณมีนาก็บอกไปว่า ตัวคุณมีนาไม่ขอพักที่นี่แล้วได้ไหมในคืนนี้ ขอไปพักที่บ้านของคุณครูเปิ้ลแทน คุณครูเปิ้ลก็โอเคนะคะ ให้ไปนอนบ้านพักที่ตัวเองเช่าอยู่ คุณมีนาบอกกับเราว่า ตอนที่ไปพักบ้านพักครูแห่งนี้ คุณมีนาก็ทำใจเอาไว้แล้วว่า ยังไงตัวเขาก็ต้องได้เจอดวงวิญญาณของอาจารย์ที่เขาเสียไปแน่นอน แต่กลับกันเขากลับไปเจอผีที่อยู่นอกบ้านแทน แล้วหลังจากนั้นคุณมีนาก็ได้ทำงานเป็นครูอยู่ที่นี่อีกสามปีนะคะ แล้วก็ได้ย้ายไปประจำโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านที่อยู่ในตัวเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณมีนาบอกว่าเรื่องผีที่เขาเจอในครั้งนี้ เขาก็รู้สึกกลัวนะคะ แต่มันไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาเจอนั้นมันเหมือนผีหรือมาหลอกให้เขาได้กลัวอะไรขนาดนั้น แต่แค่รู้สึกตกใจว่าสิ่งที่เขาเจอนั้นเป็นลุงภารโรงที่เสียชีวิตไปแล้ว เรื่องราวที่คุณมีนาเล่าให้เราฟังก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านเลยที่รับฟังกันมาถึงตอนนี้